สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมมังงะถังซานภาคห้า ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ชานมอะไรกัน มันอร่อยงั้นเหรอ เจ้าของร้านเป็นมนุษย์งั้นเหรอเนี่ย เอ๊ะ ไม่มีแขกเป็นอสูรแล้ว เราไปลองกันหน่อยก็แล้วกัน ชวบ เอ๊ะ เธอ เป็นเธอ เสียวอู หืม เป็นเจ้า เป็นเจ้าใช่ไหม เจ้าใช่ไหม เสียวอู นี่ ข้าให้เจ้าดื่ม อย่ามัวแต่มองสิ แถวๆนี้ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับตัวเจ้านะ เสียว เสียวอู เสียว เสียวอู ข้าไม่ใช่เสียวอู ข้าชื่อเสียวเหมย ใครๆก็เรียกข้าว่าเหมยกงจือ เป็นเจ้า <laughs> เอ๊ะ ทำไมเขาถึงร้องไห้กันนะ นี่ ลองดื่มดูสิ อร่อยดีจัง ข้าพบแล้ว ถังซาน เจ้ากำลังดื่มอะไรอยู่ อาจารย์ ข้าเห็นร้านตรงนั้น ชานมอร่อยมาก ข้าไม่เคยเห็น ข้าไม่ค่อยได้มาที่นี่ ไปกันเถอะ พวกอสูรและพวกคนรับใช้ที่นี่ อารมณ์ไม่ค่อยดีนัก เข้าใจแล้วครับ รอข้าสักครู่อาจารย์ สำหรับเจ้า ข้าไม่เอาเงินหรอกจ้า ไม่เป็นไรครับ ข้าเต็มใจให้ ขอบคุณครับคุณป้า แล้วก็ข้าชื่อถังซาน ถังซาน เจ้าหลับสบายดีไหม สบายดีครับอาจารย์ สบายดีจังเลย ดูเหมือนว่าเจ้าจะชอบชานมมากเลยนะ แม้แต่บนโลกใบนี้ก็เต็มไปด้วยความอันตราย แต่เราก็เก็บความรู้สึกดีๆเอาไว้ในใจ พวกเราทำธุระเสร็จแล้ว พวกเราลองไปเดินเล่นกันรอบๆดีไหม เราลองไปถามป้าคุยกันก่อน อ่า สถานที่ที่มีชีวิตชีวางั้นเหรอ มีอยู่หนึ่งที่เป็นการแข่งขันปะทะประจำปี หืม การแข่งขันปะทะกัน คืออะไรเหรอ มันเป็นการแข่งขันดั้งเดิมที่ทั้งสองฝ่ายจะพุ่งชนกันในระยะหนึ่ง เป็นงานที่ยิ่งใหญ่สำหรับเผ่าอสูร โดยทั่วไปแล้วผู้เข้าร่วมจะมีตั้งแต่ระดับสามขึ้นไปถึงจนระดับหก เจ้าสนใจจะไปดูกันไหมล่ะ อ่า ไปครับไปครับ ข้าสนใจ ท่านอาจารย์ไปดูงานปะทะกันเถอะ อ่าอ่างั้นพวกเราก็ไปดูกันเถอะ เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ ต้องไปดูว่าเราสามารถจะหาโอกาสดูดซับพลังสายเลือดได้ไหม สิ่งที่สำคัญในตอนนี้คือการรีบแข็งแกร่งขึ้นให้โดยเร็วที่สุด ด้วยวิธีนี้ข้าจะปกป้องเจ้าให้ได้ เซียวอู การแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้ว กฎยังคงเป็นเช่นเดิม ใครอยู่ใกล้ขอบเส้นแดงมากที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะ ลงเงินได้ไม่จำกัด ใครชนะสิบรอบก็ถือว่าชนะในวันนี้ ใครก็ตามที่อยู่ในระดับสามขึ้นไปสามารถสมัครได้ เย้เย้ <laughs> อาจารย์ครับ คนที่สมัครส่วนมากจะมีแต่ผู้เก่งๆทั้งนั้นใช่ไหม ขอแค่ชนะได้สักรอบก็ได้รับเหรียญลิงซีใช่ไหม ข้าขอสมัครเพื่อหาเงินหน่อยได้ไหมครับ อะอะแม้ว่าข้ารับใช้จะสามารถสมัครได้ แต่เจ้าไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าศัตรูจะมาในรูปแบบไหน มันอาจเป็นอันตรายต่อตัวเจ้าได้ ข้าอยากลองดู มันเสี่ยงเกินไป ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ มันก็ไม่เป็นผลดีต่อเจ้าหรอก เออ ถ้างั้นข้าขอปลอมตัวแล้วไปสมัครได้ไหม จะกลับไปเองหลังจากแข่งขันเสร็จแล้ว นี่คือหมายเลขของเจ้า ชนะได้ก็รับเหรียญไป แต่เจ้าโชคดีแล้วนะ การแข่งขันในสนามได้เริ่มขึ้นแล้ว ด้วยแรงปะทะทำให้หูอื้อ นี่คือบัตรของข้า ไม่กี่รอบต่อมา ผู้ที่ยังอยู่ในสนามคือเสือดาวระดับสี่ ในที่สุดก็ถึงตาของข้า เตรียมตัวไปตายซะ แล้วเดี๋ยวยังไม่ถึงตาเจ้า เอ๊ะ ว่าไงนะ เจ้ามาสร้างความวุ่นวายกันหรือออกไปซะ เอ๊ะ เห็นนี่ไหม เอ๊ะ เอ๊ะ ข้ารับใช้กล้าเข้ามาร่วมแข่งขันงั้นหรือ ตัวแค่นี้ เออเออเออนี่มันเรื่องอะไรกัน เอามันออกไปซะ นี่ไม่ใช่ที่เจ้าจะเข้ามาได้ ฆ่ามันซะ การแข่งขันเริ่มต้น ฆ่ามัน ฉีกให้มันเป็นเชนเชน เฮ้ยหายไป เฮ้ยยะดูดซับไม่บิดวายุเฮ้อทำไมเจ้านั่นถึงไม่ขยับ เสียงกรีดร้องเมื่อสักครู่นี่ มันน่าสยดสยองชะมัด เอ๊ะ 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 นั่นมันข้ารับใช้หมาป่าวายุมันชนะหรือเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับทุกคน ส่วนตัวผมก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ